ปกติไม่น่ามีคนมา
คุณหนูรองรู้จักที่นี่ได้ยังไง
ข้างหน้ามีบ้าน
หรือว่าคุณหนูรองมาที่บ้านหลังนี้ มีคนอยู่ไหมคะ อะไรของคุณ นี่ถามดูก่อนว่ามีคนไหม เอ๊ะล็อกเหรอ นี่ ฮะเอากุญแจมาจากไหนอะ
เจอในห้องพี่รอง
ฮะ ในบ้านเรียบร้อยดี สะอาดด้วย น่าจะมีคนมาเก็บกวาด
มีคนทำความสะอาดโดยเฉพาะ เขาเป็นอะไรกับพี่รองนะ
ในครัวมีของครบเลย มีของกินด้วย
แต่เธอว่าแปลกไหมทำไมไม่มีหม้อ
จริงด้วย
ปิงปิง ดูนี่
อ๋อ มดนี่นะ ขนมฟัก
เวลาพี่รองกินยา ต้องกินขนมฟักก่อน นั่งครับ
ไม่เอาหรอกเป็นหวัดนิดเดียวเองนอนพักเดี๋ยวก็หายไม่ต้องกินยาหรอก
พอใจไหม ผมเป็นน้องชายรู้ว่าถ้าไม่กินขนมฟักพี่จะไม่กินยา
น่ารักมาก
หรือว่าคุณหนูรองจะป่วย ก็เลยต้องหลบมากินยาที่นี่
ออกไปดูกัน
คุณจะทำอะไรอ่ะ
ขุดดูเดี๋ยวก็รู้
สมุนไพรทั้งนั้นเลย
มีอะไรบ้าง
กลิ่นของเออเจียว แล้วก็กลิ่นโสม ยาบำรุงครรภ์ ยาบำรุงครรภ์ชนิดแพงด้วยคนธรรมดาซื้อไม่ได้หรอก หรือว่าคุณหนูรอง
พี่รอมาบำรุงครรภ์ที่นี่
อยู่ดีๆก็รู้สึกเหนื่อยอยากกลับไปพักก่อน
มีหน้าล่ะตอนที่ฉันกลับมาใหม่ๆฉันนึกว่าพี่รองไม่แข็งแรง ที่แท้เขาตั้งท้อง
นึกออกแล้ว ที่แท้วันนั้นคุณหนูไม่ได้ไม่สบายแต่เป็นเพราะเขาท้องก็เลยไม่ให้ฉันตรวจชีพจร
ไม่ต้องหรอก
แต่ว่ามันเป็นเรื่องน่ายินดีทำไมไม่บอกทุกคนต้องหลบมาบำรุงครรภ์แล้วก็ คนที่มาด้วยเป็นใครกัน
พี่รอง น่าจะรู้ตัวว่าท้องก่อนตายหนึ่งเดือน ระยะนั้นพี่รองผิดปกติตรงไหนบ้างไหม
ฉันจำได้วันนั้นอยู่ดีๆก็โมโหใหญ่ตอนแรกนึกว่าเป็นเพราะท่านเขยเพราะท่านเขยไปตัวเมืองนานมากไม่ยอมกลับสักที
นี่มันอะไร ทอผ้าแบบนี้จะไปให้ลูกค้าได้ยังไงทิ้งเลยเอาไปทิ้งให้หมด
ขอโทษค่ะคุณหนูรองฉันฉันรู้ว่าทำไม่ดีพอ
เธอก็รู้ว่าทำไม่ดี ทำไมถึงไม่ใส่ใจให้มากกว่านี้ ทำไมทุ่มเทแรงใจรอคอยผู้ชายที่ไม่มีวันกลับมาแล้วทำไม
คุณหนูรองฉัน
ฉันพูดผิดเหรอ ดูฉันสิ ต่อให้ท่านเขยไม่อยู่กับฉันแล้วเป็นยังไง ฉันก็ยังทุ่มเททุกอย่างไว้ที่โรงงาน เธอก็ทำได้ แต่ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมเธอถึงรอผู้ชายที่ไม่กลับมาแล้ว ยอมเป็นม่ายเฝ้ารออยู่วันยังค่ำ
เพราะฉันเชื่อว่าเขาต้องกลับมาแน่ค่ะ
ทำไมผู้หญิงต้องซื่อสัตย์ต่อคนเดียวเท่านั้นต้องยอมละทิ้งความสุขของตัวเอง เพื่อผู้ชายคนเดียวงั้นเหรอ เธอคิดว่าทำแบบนี้คุ้มค่าเหรอ เธอไม่เหนื่อยหรือไง
คนอื่นอาจคิดว่าฉันโง่ แต่ฉันไม่เหนื่อยเลย ฉันคิดว่าคุ้มค่าค่ะ
แล้วเธอจะเสียใจ จำได้ไหม เคยมีหนังเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องเคราะห์กรรมวังหลังสิบห้าปี เธอควรเลียนแบบองค์หญิงในหนัง องค์หญิงในหนังไม่ชอบราชบุตรเขยไม่อยากมีลูกกับเขา แต่เขาเข้าใจดี ขอแค่มีลูกชาย ลูกชายก็จะได้สืบทอดบัลลังก์ ดังนั้นเขาแอบไปหาผู้ชายที่ชอบ แต่ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ผิดจารีตประเพณี แต่ก็ช่วยให้เขามีลูกได้
ในหนังองค์หญิงเป็นคนไม่ดี ทำแบบนี้ผิดจารีตประเพณี
ผิดประเพณีแล้วไงล่ะ เขาตามหาความสุขให้ตัวเองวางแผนให้อนาคต ทำแบบนี้ผิดตรงไหน
หมายความว่า องค์หญิงที่พี่รองพูดถึงก็คือตัวเขาเอง ลูกในท้องของเขา ไม่ใช่ของพี่เขย
ไม่จริงหรอกของท่านเขยแน่ๆ
ตอนที่ฉันปล่อยพี่เขยหนีไปเขาบอกฉันแล้ว เขาแยกห้องนอนกับพี่รองได้หนึ่งปี แล้วพี่รองจะท้องกับเขาได้ยังไง
ไม่ใช่ลูกท่านเขย แล้วเป็นของใคร
บ้านหลังนี้ อาจจะเป็นสถานที่นัดพบของพี่รองกับชู้ ชายชู้คนนี้